การนำระบบอนุญาต ระบบคณะกรรมการ การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ และการกำหนดโทษอาญามาใช้ในกฎหมาย มาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็น หรือไม่สอดคล้องกับสภาพการ หรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต หรือการประกอบอาชีพ เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ดุลพินิจเป็นเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ในการบังคับใช้กฎหมาย โดยนำมาใช้ในเรื่องของการอนุมัติอนุญาต หรือการกำหนดโทษ เหตุที่จำเป็นต้องกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจดุลพินิจ เนื่องจากไม่อาจกำหนดรายละเอียดของทุกเรื่องไว้ในกฎหมายได้ และไม่อาจรู้ข้อเท็จจริงต่างๆได้ล่วงหน้า จึงจำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถใช้ดุลพินิจพิจารณาให้เหมาะสมตามข้อเท็จจริงในแต่ละสถานการณ์ได้ โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถเลือกดำเนินการได้ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ทั้งนี้การใช้อำนาจดุลพินิจต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย มีความเหมาะสม สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกฎหมาย และต้องมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น ในมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พ.ศ. 2562 ได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่า 1. ต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อหลักการสำคัญที่รัฐธรรมนูญรับรอง 2. ต้องสอดคล้องกับหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 3. ต้องสอดคล้องและปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 4. ต้องยึดหลักความพอสมควรแก่เหตุ และหลักความได้สัดส่วนระหว่างประโยชน์ที่ส่วนรวมจะได้รับกับสิทธิและเสรีภาพ และประโยชน์ที่บุคคลต้องเสียไป และ 5. ต้องยึดหลักความเสมอภาค และต้องไม่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ทั้งนี้ในการตรากฎหมายสามารถกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจได้2รูปแบบ คือ 1. อำนาจผูกพัน และ 2. อำนาจดุลพินิจ ในส่วนของอำนาจผูกพัน กฎหมายจะกำหนดเงื่อนไขและผลทางกฎหมายไว้ชัดเจน เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจเพียงบังคับให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด แต่ไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆ ยกตัวอย่างเช่น ในการยื่นขอรับใบอนุญาต หากมีเอกสารหลักฐานถูกต้องและครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องออกใบอนุญาตให้ ในส่วนของอำนาจดุลพินิจเมื่อมีเหตุตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจตัดสินใจเลือกดำเนินการหรือไม่ดำเนินการ หรือเลือกใช้มาตรการภายในกรอบที่กำหนดไว้ ซึ่งเป็นการมอบอำนาจการตัดสินใจให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้สามารถเลือกดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ โดยจะต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงรายกรณี ความโปร่งใส ความเป็นกลาง และไม่เลือกปฏิบัติ กล่าวคือ ในสภาพข้อเท็จจริงและเงื่อนไขอย่างเดียวกัน แม้เจ้าหน้าที่ของรัฐจะมีอำนาจในการเลือกดำเนินการ แต่การเลือกดำเนินการต้องมีความเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติ มิฉะนั้นจะเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ นอกจากนี้จะต้องพิจารณาด้วยว่ากระทบสิทธิเสรีภาพของบุคคลหรือไม่ โดยต้องชั่งน้ำหนักระหว่างสิทธิเสรีภาพของบุคคลที่ถูกกระทบ กับประโยชน์สาธารณะที่จะได้รับ ซึ่งเมื่อกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจดุลพินิจแล้ว ต้องกำหนดประเภทหรือวิธีการใช้อำนาจดุลพินิจด้วย เช่น การพิจารณาจากข้อเท็จจริง และต้องกำหนดกระบวนการในการควบคุมการใช้อำนาจดุลพินิจให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และขั้นตอนของกฎหมาย เป็นไปตามหลักการไม่เลือกปฏิบัติ หลักความได้สัดส่วน และจะต้องกำหนดกระบวนการการตรวจสอบ เช่น การตรวจสอบโดยฝ่ายปกครอง ผ่านกระบวนการอุทธรณ์ หรือการตรวจสอบโดยฝ่ายตุลาการ การร่างกฎหมายเพื่อกำหนดให้อำนาจดุลพินิจเจ้าหน้าที่ของรัฐ สามารถแบ่งเกณฑ์พิจารณาได้ดังนี้ 1. เจ้าหน้าที่ของรัฐจำเป็นต้องใช้อำนาจดุลพินิจหรือไม่ 2. หากมีความจำเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจำเป็นต้องใช้อำนาจดุลพินิจในเรื่องใดบ้าง 3. ลักษณะการใช้อำนาจดุลพินิจ เช่น การนำข้อเท็จจริงในแต่ละกรณีมาพิจารณาประกอบการเลือกใช้มาตรการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมาย หรือการให้เหตุผลสั่งการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถริเริ่มดำเนินการได้เอง หรือต้องเป็นกรณีที่มีการร้องขอจากบุคคลอื่น 4. กำหนดให้มีระบบการควบคุมและตรวจสอบการใช้อำนาจดุลพินิจเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนต้องมีการเยียวยา แก้ไขหากมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ท่านสามารถติดตามสื่อวิดีทัศน์ที่น่าสนใจนี้ได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.